สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ลงนามบันทึกความร่วมมือ MOU หน่วยงานต่างๆ ขับเคลื่อนโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2566 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ณ ศาลาฝึกอาชีพบ้านนางิ้ว ตำบลกระโสบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายวรพันธ์ ชำนิยันต์ นายอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ MOU โครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร โดยมีพันตำรวจเอกคนองฤทธิ์ ดาราช ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในพิธีเปิดโครงการ พร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่ อสตร สภ.เมืองอุบลราชธานี อสม. และชาวบ้านบ้านนางิ้วเข้าร่วมกิจกรรม ตามที่ตำรวจภูธรภาค 3 ได้มอบหมายให้สถานีตำรวจในสังกัดดำเนินงานโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชน โดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เข้าใจและรับรู้ปัญหาพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติด เพื่อให้เกิดกระบวนการป้องกัน แก้ไข และการดูแลผู้เสพ ผู้ใช้ยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เพื่อสร้างรูปแบบการดำเนินงานในหมู่บ้าน และชุมชนเข้มแข็ง ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีจึงได้พิจารณาคัดเลือกบ้านนางิ้ว หมู่ที่ 2 ตำบลกระโสบ ซึ่งเป็นหมู่บ้านตามข้อมูลพื้นฐานที่ยังมีการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ ซึ่งต้องได้รับการแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน โดยชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนจะเข้ามาดำเนินงานตามกระบวนการเป็นเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายน 2566 ซึ่งการดำเนินการตามโครงการในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน และประชาชนในหมู่บ้าน และหน่วยงานทุกภาคส่วน